ครับทุกท่านนะครับมาชมนะครับอันนี้เป็นเหรียญห้านะครับ เหรียญห้านะครับ แบบเหลี่ยมนะครับหาดูยากนะครับทุกท่านนะครับ เก็บมานานแล้วนะครับเหรียญนี้นะครับ เหรียญรัชกาลที่เก้าเป็นเหรียญห้านะครับ จะเป็นเหลี่ยมนะครับ กับด้านหน้าสวยๆเลยนะครับ มาให้ทุกท่านได้ชมนะครับเหรียญห้าเก่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังนะครับด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญเหรียญ ห้านะครับเหรียญห้าเก่า ให้ดูด้านหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันเลยนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นด้านหลังนะครับของเหรียญห้านะครับ ด้านหลังของเหรียญห้านะครับ ครับด้านหลังของเหรียญห้านะครับพศสองพัน ห้าร้อยห้านะครับ หายากนะครับเหรียญนี้นะครับหายากมากครับ สะสมไว้นะครับ เป็นเหรียญสะสมนะครับหาดูยากนะครับ ด้านหน้าด้านหลังสวยๆแล้วนะครับเหรียญห้านะครับ ของเก่าเก็บนะครับ ดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่ครับพศก็จะเห็นเลยนะครับ กล้องอาจจะมัวหน่อยนะครับ แสงไม่เท่ากันนะครับ ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจะไปดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านหน้าให้ทุกท่านได้ดูอีกนะครับ ด้านหน้าก็สวยนะครับ แค่เหรียญมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับเหรียญห้าเก่านะครับพศสองพันห้าร้อย ห้านะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ